วิธีคิดเหนือชั้น ฝันเหนือเมฆ เสกความสำเร็จให้ชีวิต สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์ วันนี้พบกับมินนะคะ ในหมวดหนังสือพัฒนาตนเอง การที่เราจะได้ความสำเร็จมาครอบครองนะคะ เราต้องพร้อมมุ่งมั่นทุ่มเทเต็มร้อย มองอุปสรรคเป็นเพื่อนสนิท แล้วจะเนรมิตได้ทุกๆความสำเร็จค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ อยากประสบความสำเร็จ ขอเวลาเพียงนิดเดียวเพื่อพิจารณาตัวอย่างข้อคิดเหล่านี้ที่รับรองได้ว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะ แค่เปลี่ยนมุมมองโลกก็จะเปลี่ยนไป ตั้งคำถามฉลาดๆให้ชีวิต พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง คือหนทางสู่ความสำเร็จค่ะ โดยการมองคนข้างหน้าและคนข้างหลังสร้างกำลังใจ เพราะว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นจากการพยายามแล้วก็มุ่งมั่นทำจุดเล็กๆ ที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้นเสมอค่ะ กว่าจะได้ความสำเร็จมาครอบครองนะ ต้องพร้อมมุ่งมั่นทุ่มเทเต็มร้อย และมองอุปสรรคเป็นเพื่อนสนิท แล้วจะเนรมิตได้ทุกๆความสำเร็จเลยค่ะ โดยผู้สรุปหนังสือนะคะ เขาได้สรุปมาทั้งหมด 9 วาทะโดนๆ จากหนังสือเล่มนี้มาให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ วาทะแรกนะคะ คือไม่มีใครเกิดมาแพ้ตลอดกาล หมายถึงว่าปัจจัยสู่ความสำเร็จเนี่ย คือการกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะไม่ยอมแพ้ พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เชื่อมั่นในตนเอง ยอมรับแล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ วาทะที่2 ฝันให้ใหญ่ไปให้สุด อะไรก็ตามที่เราฝันถึงนะคะ เราสามารถทำมันให้เป็นจริงได้ ขอแค่มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท แล้วก็จะทำได้สำเร็จเองเนาะ วาทะที่3 มองอุปสรรคเป็นเพื่อนสนิท ความล้มเหลวนะคะ เป็นเพื่อนสนิท ความผิดพลาดเป็นครู แค่เพื่อนๆนะยอมรับตัวเอง แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดเนี่ย เพราะว่าแท้จริงแล้วอะมนุษย์ไม่ได้เติบโตจากอาหารนะ แต่ว่าเติบโตเมื่อได้พบกับปัญหาหนักๆ แล้วก็ก้าวผ่านมันได้ การที่เราเอาแต่หวาดกลัวว่าจะล้มเหลวนะ เราก็จะไม่มีโอกาสได้ลิ้มรสหอมหวานแห่งห้วงเวลาแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ วาทะที่4 just do it เทคนิคนะ เทคนิคที่เปลี่ยนจากนักคิดเป็นนักทำ เพื่อนๆนะควรจะโน้ตเป้าหมายของตัวเองไว้ให้เห็นชัดเพื่อเตือนตนเองในการทำเป้าหมายให้สำเร็จ วาทะที่5 เหนื่อยก็พักอย่าเลิกฝัน เสน่ห์ของความสำเร็จนะคะ คือมันสามารถเกิดขึ้นกับทุกคนโดยไม่ต้องใช้เงินซื้อ เราต้องก้าวไปหาความสำเร็จให้ได้ วาทะที่6 อย่าขายเวลาให้ขายความสามารถ เวลานะคะ เป็นสิ่งมีค่ามากกว่าสิ่งใดเลย 24 ชั่วโมงเนี่ย เท่ากับ 86,400 นาที เพราะฉะนั้นใช้เวลาอย่างฉลาด เวลาเป็นทรัพยากรที่ประหลาดมากค่ะ เพราะไม่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้มันก็จะหมดไป อย่าเลือกทำงานที่ถูกแทนที่โดยเครื่องจักรนะคะ วาทะที่ 7 ทัศนคติเปลี่ยนโลกเปลี่ยน แค่เปลี่ยนมุมมองเนี่ยโลกก็จะเปลี่ยนไป ทัศนคติดีโลกก็จะสวยงาม แต่ว่าทัศนคติแย่โลกก็จะหม่นหมองค่ะ วาทะที่ 8 ปลาตายเท่านั้นจึงไหลตามน้ำ ปลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ว่ายทวนน้ำใช่ไหมคะ ใช้แรงมากกว่า แต่ก็มีอาหารมากกว่า ที่มากับกระแสน้ำเชี่ยว ปลาเนี่ยก็เลยเข้มแข็งเพื่อก้าวข้ามความล้มเหลวอย่างกล้าหาญได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรมองปลาเป็นครูนะคะ และวาทะสุดท้ายโฟกัสแง่บวกมองชีวิตแง่งาม การพัฒนาเนี่ยไม่อาจเกิดได้หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ คนที่ไม่เปลี่ยนวิธีคิดเนี่ยก็จะย่อมเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตไม่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราควรหาจุดที่ใช่มาตัดกับสิ่งที่ชอบแล้วชีวิตจะลงตัวค่ะ สรุปวิธีคิดเหนือชั้นฝันเหนือเมฆเสกความสำเร็จให้ชีวิต การที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราต้องกล้าแลกกับทุกอย่าง กล้าที่จะลอง จะเรียนรู้ จะล้มเหลว และทำให้ฝันเป็นจริงให้ได้ ไม่ว่าอุปสรรคจะเยอะมากเพียงไหนก็เรียนรู้จากมันแล้วก้าวผ่านมันไปค่ะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ